อย่าร้องอย่าร้อง คว่ำไปดิคว่ำไปดิคว่ำยังไงมึงให้ตรง ไปมันไปมันอย่าบอกยืน
ไอ้พวกนี้อย่ามายุ่ง
บอกครับ
อย่ามายุ่งมึงอย่ามายุ่ง
ยืน ไป
ไอ้พวกนี้มึงอย่ามายุ่ง
ไป ไปมัน
ไปมัน
เหมือนเพื่อนไป
ไปมันไป
ไป
โอเคมึงอย่ามายุ่ง
ไปแม่กาเลยเนี่ย
72 ชั่วโมงสุดท้ายของการฝึก นักรบรีคอนต้องได้สัมผัสความเหนื่อยที่สุด หิวที่สุด และง่วงที่สุด ซึ่ง 3 วัน 3 คืนจากนี้ พวกเขาจะไม่ได้กิน ไม่ได้นอน และเดินอย่างต่อเนื่อง เพื่อพิสูจน์ความเป็นนักรบพิเศษ
800 เมตรนะ
ทุกย่างก้าวแสนทรมาน จากยุทโธปกรณ์ที่หนัก ระยะทางที่ไกล
ไม่รีบเหรอ
และสภาพความกดดันจากครูฝึก
อยากไปบอก เอายังไง09เป็นยังไงจะปานได้การมาก09ทิ้งตัวลงไป ทิ้งตัวลงไป ไป แหกปากให้มันรู้ แหกปากไปแม่09ร้องไหมไม่ได้ให้ร้องให้เดินให้ไปแล้วจะไปก็ไปทิ้งปืนวางไว้หนีไปวิ่งไป
เดินมาทั้งคืนเลยเหรอครับ
ทั้งคืนเลยครับ
ได้มีพักที่ไหนไหมอะ
ไม่พักกลางทาง
อืม ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
ร่างกายที่ต้องเดินทั้งวัน ทั้งคืน ความอ่อนล้าทำให้บางคนล้มทั้งยืน
เก้า เป็นยังไงเป็นยังไง แล้วมึงออกไปออกไหมออกหรือยัง ออกยัง ออกใช่ไหม5 4 3 2 1ไม่ไหวมาออกไป
หายใจยาวไว้อย่าทีอย่าที หายใจยาว
อยากเร่ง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 ดิ
เร็วเร็ว
เอาไปเอาไปไอ้นี่เอาไป
ใจกายเท่านั้นที่จะนำพวกเขาสู่ความสำเร็จ
อีกหนึ่งครั้ง ยาวๆไปแล้วเข้าไปหาเพื่อน71เห็นเพื่อนไหม เพื่อนไปแล้ว เขาจะถึงแล้วไปก้าวขาตามกูมา
มามามาเร็วมา ไปไป
เมื่อนักรบรีคอนเลยจุดสัมผัสเหนื่อยที่สุดหิวที่สุดและง่วงที่สุดพวกเขาก็จะเป็นนักรบพิเศษที่สมบูรณ์แบบ
จบแล้วครับรู้สึกว่าได้พักเหนื่อยได้พักแล้ว ได้พักยาวเลยใจครับ กว่าจะได้มา เหนื่อยจริงๆ
เพื่อนที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่84คนแล้วก็ตั้งแต่ลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งภาคบ่ายยังมีออกไปอีกเหลือ11คนเนี่ยผมก็ยังมีความตั้งใจว่า ในฐานะประธานรุ่นอยากทำให้ยังไงก็ได้ให้เพื่อนทุกคนจบพร้อมกันทั้งหมดนะ